เอา สร้อยคอทองคำของขวัญแต่งงานของคุณแม่เนี่ยมาขายทิ้ง ป้าขอเงินหน่อยเงินไม่พอ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel และเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Wish List Wish List ครับ เป็นเกมที่ออกแบบโดยคนไทยนะครับผมพี่เองของเรานั่นเองนะครับ ต้องขอบคุณด้วยครับที่ส่งเกมนี้มาให้ลองเล่นและรีวิวกันครับ เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่สอนน้องๆหนูๆครับในการบริหารเรื่องเงินนะครับ เราก็จะมีเงินที่ได้จากคุณพ่อคุณแม่มาประปรายนะครับแต่ถ้าเราอยากทำตามความฝันของเราครับ เราก็ต้องไปทำงานพิเศษหาเงินเองเก็บออมนะครับเรียนรู้เรื่องการใช้จ่ายเงิน เด็กคนไหนบริหารเงินได้ดีที่สุดคนนั้นก็ชนะเกมนี้ไปนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่าเกม Wish List เนี่ยน่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนครับผม
การ set up
เริ่มมาทุกคนก็จะได้รับกระดานผู้เล่นนะครับ อ่า นี่ผมเล่นเป็นสีแดงเนาะนะครับ มีทองคำหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีเงินเนี่ยยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด Wish List เนี่ยตามชื่อเกมเลยคนละหกใบ แต่ว่าเราจะเลือกสี่ในหกใบนี้ ผมขอเลือกอันนี้แล้วกันนะ นี่ตามนี้เลย อันนี้มันดูแบบ เอาไปต่อยอดทำงานได้เยอะดีนะครับสองอีกสองใบก็ทิ้งไปนะครับ และทุกคนเนี่ยก็จะได้การ์ด Objective ครับสองใบ อันนี้จะเป็นแบบเป้าหมายระยะยาวก็คือตอนจบเกมเนี่ยหากเรามีเงินเหลือพอที่จะมาใช้จ่ายเงี้ยเราจะได้เงินเพิ่มนะเช่นในเงินเก็บฉุกเฉินนะครับสามสิบ บาทถ้าเรามีนะหรือกินบุฟเฟ่ต์อ่าแบบว่าจบแล้วขอเลี้ยงตัวเองให้เขาเรียกให้รางวัลตัวเองสักทีนึงนะครับก็ได้สามแต้มเพราะเกมนี้เราต้องใช้เงินให้มีความสุขและยั่งยืนนะไม่ได้ไม่ได้เก็บแบบเก็บแบบอดอยากปากแห้งอะไรงั้นนะครับนี่ก็จะเป็นการ์ดตัวแผ่นบอร์ดที่จะมาสอนเราเล่นนั่นเองนะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเล่นด้านโปรใช้ด้านนี้ อีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านแบบ beginner นะฮะแต่ว่าผมสอนด้านโปรไปเลยแล้วกันนะ เพราะมันครอบคลุมมันก็แค่ตัดอะไรออกนิดหน่อยนะครับ
วิธีการเล่น
เริ่มมาครับเฟสแรกนะครับ ทุกคนจะได้รับเงินเพิ่มคนละห้าบาทอ่าเราก็ได้มาห้าบาทปุ๊บเฟสที่สองได้รับดอกเบี้ยเงินฝาก ซึ่งมันจะได้จากตรงนี้นะ ก็คือใน รอบต่อๆไปเนาะก็มาดูว่ามีเงินในช่วงช่องเงินฝากเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยถ้ามีเจ็ดถึงสิบสี่จะได้หนึ่งบาท มีสิบห้า ยี่สิบสามได้สองบาท ยี่สิบสี่ สามสิบสามได้สามบาทเนี่ยตามนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นครับก็ยังจะมีการฝากประจำด้วยนะครับ ก็ได้จากการฝากประจำถ้าเกิดฝากประจำเจ็ดถึงสิบสี่บาทเนี่ยจะได้เงินสามบาทในช่วงนี้ ถ้ามีสิบห้าบาทขึ้นไปจะได้ห้าบาทในช่วงนี้ คืออันนี้ได้เยอะมาก แต่ว่าเราจะห้ามเอาออกจากตรงนี้ไปใช้เลยจนกว่าจะจบเกม อ่า ก็จบเกมค่อยเอาเงินฝากประจำเนี่ยไปใช้กับโปรเจกต์ระยะยาวตรงนี้ได้นะ Objective ตอนจบเกมนะครับ ต่อไปก็คือหักดอกเบี้ยเงินผ่อน ถ้าเกิดว่าเราผ่อนของอยู่นะหนึ่งชิ้นเนี่ยก็หักไปหนึ่งบาท เกมนี้จะผ่อนของได้มากสุดสามชิ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าจ่ายคืนไม่ได้ในช่วงจบเกมจะเป็นแต้มลบตามราคาของที่เราต้องจ่ายด้วย คือเยอะมาก เพราะฉะนั้นจะผ่อนคิดดีๆ อ่า แล้วก็เลือกรับ wish list ครับ โจทย์สองเลือกหนึ่งหากว่าเรามีไม่ถึงห้าใบ ซึ่งเรามีไม่ถึงเราจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะ แต่ครับตอนจบเกมเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามีไอเนี้ยเหลืออยู่ที่เรายังทำไม่เสร็จนะครับ จะลบหนึ่งแต้มต่อหนึ่งใบ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาก็คิดดีๆ แต่ถ้าเอามันก็จะมีทางเลือกเยอะไงนะครับ อ่ะต่อไปเป็นช่วงจัดสรรเงินนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเราสามารถเอาเงินเนี่ยไปฝากทั่วไปได้หรือฝากประจำก็ได้นะครับ แล้วก็วนผู้เล่นคนแรกนะครับ แต่ในรอบแรกไม่ต้องวนก็ได้นะครับอ่าอันนี้ก็มาดูเอ๊ะผมจะฝากอะไรเท่าไหร่ดีนะ ในรอบนี้เนี่ยผมว่าผมจะรีบซื้อของนะครับเพราะเราก็ต้องมาคำนวณว่าเราจะซื้อของเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของเงินที่จะต้องมากินข้าวตอนจบรอบด้วย ผมว่าผมจะซื้ออันนี้นะครับ เสื้อตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้า บาทนี่มันจะมีบอร์ดตรงนี้ครับที่จะบอกอยู่ว่าสินค้าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง เวลามีคนซื้อเนี่ยราคาก็จะแพงขึ้นด้วยนะอ่าห้าบาทไปดูคอนเสิร์ตเจ็ดบาทสิบสอง สิบสองคอมพิวเตอร์สิบหกนะครับเป็น ยี่สิบแปด บาท ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ สามสิบ บาทใช่ไหมผมเอาเงินไปฝากเลย สิบห้า บาทนะผมฝากไว้สิบห้าบาทครับเดี๋ยวรอบหน้ามาได้ดอกเบี้ยนะครับต่อไปก็จะ ทอยอีเวนต์นะครับนี่อีเวนต์ก็จะอยู่ตรงนี้เราก็จะทอยเต่าไปอ่าเริ่มไปตรงนี้แล้วกันทอยปุ๊บนะครับหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดวงไม่ดีนะครับทุกคนเสียหนึ่งบาท โอเคมีดวงไม่ดีจะเสียเงินดีนะเราไม่ได้ฝากนะเพราะมันจะมีเรื่องของการแบบว่ารายจ่ายฉุกเฉินด้วยนะเพราะนั้นการจะฝากเงินเนี่ยคิดดีๆนะครับเพราะเราจะเอามาใช้ฉุกเฉินไม่ได้นั่นเองนะครับเสร็จแล้วครับก็จะเป็นเฟสที่สามครับเป็นเฟสเติมความฝันนะครับในเฟสนี้เนี่ยเราจะเลือกได้ระหว่าง working กับ shopping นะครับทุกคนเนี่ยก็จะวางการ์ดไว้หน้าตัวเองว่าจะ working หรือ shopping นะครับแล้วก็ค่อยเปิดพร้อมกันนะนะครับอ่าถ้าจะ working ก็ working ไปเลยนะครับอ่าก็จะได้เงินสิบบาทนะครับบวกเงินพิเศษถ้าเกิดว่าเรามีเงินพิเศษอ่าถ้าไม่มีก็ได้แค่สิบบาทเดี๋ยวเงินพิเศษว่ากันอีกทีเนาะแต่รอบนี้ผมจะช้อปปิ้งครับเวลาช้อปปิ้งเนี่ยก็จะเริ่มจากผู้เล่นคนแรกนะครับที่มี first player เนี่ยผัดกันซื้อไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าโดยที่ซื้ออะไรได้บ้างก็จะมีซื้อทองใช่ไหมซึ่งไอ้ track ทองเนี่ยเอาไว้ track รอบด้วยนะครับเดี๋ยวมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับในแต่ละรอบเลยนะครับสังเกตดีตรงแอนช้อปปิ้งเนี่ยมันจะมีตัวเลขสองอันครับมีด้านบนกับด้านล่างด้านบนจะเป็นราคาซื้อด้านล่างจะเป็นราคาขายครับราคาซื้อเนี่ยจะค่อยแพงขึ้นครับอ่าราคาขายก็จะแพงขึ้นด้วยแหละอาจจะซื้อตอนนี้แล้วค่อยไปขายตอนอนาคตข้างหน้าที่ราคามันดีก็ได้นี่แล้วแต่จะเล่นกับตรงนี้ก็ได้แต่ทองเนี่ยน่าจะเล่นอย่างนี้ได้ดีกว่านะก่อนอื่นอ่ะผมก็จะเลือกซื้อครับสมมุติผมเป็น first player เนาะผมอยากจะซื้อคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะเวลาซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะหยิบมาครับอ่าเอาไว้ในช่องเก็บของเราราคาสิบหกบาทนะครับก็จ่ายเงินไปเสร็จแล้วเลื่อนไปเป็นสิบแปดละ ปึ้งอ่ะผมซื้อคอมพิวเตอร์ละสิบหกบาทก็จ่ายไปก่อนเอ้าเงินไม่พอแย่แล้วผมขอซื้อเงินผ่อนแล้วกันนะครับเวลาซื้อเงินผ่อนเนี่ยครับให้เราไอ้ตัวนี้ครับอ่าตัวนี้ซึ่งตัวนี้จะบอกว่าเดี๋ยวตอนรอบต่อไปเราต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วยหนึ่งบาทนะอ่าแต่ถ้าใช้ครบสามตัวคือจ่ายดอกเบี้ยสามบาทเลยนะตอนนี้ผมเพิ่งผ่อนชิ้นเดียวนะครับถ้าอันนี้ไปวางไว้ที่ราคาที่เราเริ่มผ่อนนะครับนั่นคือสิบหกบาทนั่นเองแล้วก็เลื่อนนี้ไปนะครับแล้วก็ได้คอมพิวเตอร์มาแต่คอมพิวเตอร์ที่ได้มาเนี่ยครับให้เอามาพลิกด้านไว้ อ่าให้รู้ว่าเรายังไม่ได้ยังจ่ายไม่ครบนะครับอ่ายังผ่อนมานะครับต่อไปสิ่งที่เราต้องการอีกก็คือเสื้อกับงานคอนเสิร์ตนะครับ ซื้อเสื้อก่อนห้าบาทง่ายๆชึ่งแล้วก็หยิบมาครับแล้วก็จ่ายห้าบาทนะครับอ่านี่จ่ายสิบทอนห้า ต่อไปเป็นงานคอนเสิร์ตครับงานคอนเสิร์ตเจ็ดบาทนะครับอ่าเจ็ดบาทซึ่งนี่พอดีนะครับเจ็ดบาทยังเหลือเงินอยู่นะครับแล้วก็หยิบงานคอนเสิร์ตมาแล้วก็อย่าลืมเลื่อนไปด้วยซึ่งงานคอนเสิร์ตกับทริปท่องเที่ยวเนี่ยจะไม่สามารถขายได้นะอ่าแต่ว่าเรามาเติมเต็มความฝันครับนี่ตอนนี้ผมมีสินค้าพร้อมสำหรับจะเป็นผู้ช่วยศิลปินแล้วนะครับผมก็เอานี้ครับเหน็บไว้ ชึง อ่าอ่าอันนี้ก็เอาไป อ่ะเรียบร้อยครับแต่อย่าลืมว่าเรายังมีนี้อยู่นะเราต้องไปจ่ายนะนี่คือเฟสเติมความฝันเนาะก็คือเลือกว่าจะทำงานพิเศษหรือเปล่าถ้าทำงานพิเศษก็คือทำงานพิเศษไปส่วนถ้าจะซื้อก็ผัดกันซื้อคนละชิ้นนะครับเมื่อกี้คือไอ้สามชิ้นที่ผมซื้อมาผมไม่ได้ซื้อรวดเดียวนะก็คือผัดกันซื้อคนอื่นนั่นแหละเฟสที่สี่ครับมาเริ่มมาก่อนเลยนะครับก็คือทอยลูกเต๋าค่าใช้จ่ายนะครับทุกคนจะต้องจ่ายตามนี้เท่ากันนะครับมาดูกันว่าเดือนนี้เรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่สองบาทพอดีโอ้โหรอด เกือบตายนะครับเกือบตายเกือบเยอะกว่าที่ควรจะเป็นนะครับจ่ายสองบาทนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันมากกว่านั้นล่ะสมมติมันดันเป็นสี่บาทเนี่ยนะครับผมเงินไม่พอเนี่ยผมก็ต้องขายทองทิ้งนะครับโอ้โหเอาสร้อยคอทองคำของขวัญแต่งงานของคุณแม่เนี่ยมาขายทิ้งนะครับราคาก็ได้ตามนี้นะ <laughs> สิบห้าบาทหรือครับ ปาขอเงินหน่อยเงินไม่พอนะครับนี่ก็สามารถเอานี้มาได้นะอ่าลบห้าแต้มตอนจบเกมและได้ห้าบาทนั่นเองคือแบบโหอยากกินข้าวไม่เหลือเงินกินข้าวแล้วเอาเงินไปซื้อของหมดอะไรอย่างงี้ก็ไปขอที่บ้านนะครับกลายเป็นแต้มลบไปกลายเป็นเด็กที่บริหารเงินไม่ดีนั่นเองนะครับแล้วก็เฟสต่อไปนะครับผมอ่าเราก็จะมาดูว่านี่อันนี้บอกอยู่นะถ้าเงินใน cash ไม่พอเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับเอาไว้เราสามารถขายสินค้าได้มากสุดสองชิ้นครับซึ่งผมไม่ขายนะครับขายทองนี่ไม่ไม่ขายดีกว่านะครับแล้วก็ จ่ายเงินต้นครับ Pay later จ่ายเงินต้นคือเราสามารถที่จะจ่ายค่านี้ได้ที่เราวางไอ้ marker นี้ไว้อยู่ก็คือจ่ายเนี่ย สิบหกบาทก็คือจ่ายในเฟสสุดท้ายแหละถ้ามีเงินนะแต่ตอนนี้ผมไม่มีเงินครับช่างมันไม่เป็นไรเริ่มรอบสองนะครับเริ่มรอบสองก็เลื่อนนี้ปุ๊บให้รู้ว่าเป็นรอบที่สองนะครับแล้วราคาทองมันขึ้นเลยนะทองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหนทางในการได้แต้มนะครับอย่าลืมเราสามารถซื้อทองได้เนี่ยยี่สิบสามบาทห้าแต้มเยอะมากๆเลยนะครับแล้ววนมาใหม่ครับอ่าได้รับค่าขนมจากทางบ้านนะครับห้าบาทนะครับได้ดอกเบี้ยเงินฝากนี่ผมฝากอยู่สิบห้าบาทจะได้เพิ่มสองบาทนะครับอ่าแล้วก็ หากดอกเบี้ยจากการผ่อนนะครับผมผ่อนของไปหนึ่งชิ้นนะครับจ่ายหนึ่งบาทไปแต่ถ้าเกิดผมฝากอย่างนี้อ่ะสมมตินะสมมติอันนี้สมมติเลยกันถ้าผมฝากอย่างนี้ผมจะได้ห้าบาทแทนคือมันจะได้เงินเยอะมากครับแต่ว่า มันจะไม่สามารถเอาออกมาใช้ได้อ่านะครับอ่าคราวนี้คิดดีๆนะแต่นี้ผมฝากไว้ตรงนี้ โอเคแล้วก็เสร็จแล้วครับเรื่องรักการ์ด wishlist ผมไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวกลัวทำไม่เสร็จนะครับเพราะเกมนี้เลยแค่ห้ารอบเองนะครับจัดสรรเงินครับรอบนี้เราสามารถเอาเงินไปฝากเพิ่มได้หรือเอาเงินฝากนี้ออกมาได้แต่ถ้าฝากประจำเอาออกไม่ได้นะก็หนูรอบนี้เราจะทำอะไรดีถ้าเกิดว่าเราฝากทบไปในสิบห้าถ้าฝากได้ถึงยี่สิบสี่เนี่ยจะได้ดอกเบี้ยเพิ่มอีกขั้นหนึ่งเป็นบวกสามแล้ว แต่รอบนี้ไม่ work ผมให้ฝากประจำบ้างดีกว่าฝากประจำดีกว่าเจ็ดบาทใช่ไหมอ่าผมแตกแตกเหรียญอันนี้มาก่อนผมว่าอันนี้ออกมานิดหนึ่งนะครับแตกเหรียญนี้มาก่อนแล้วก็ไปฝากประจำครับ เจ็ด บาทนี่เพื่อให้ได้เงินเยอะๆหน่อย แล้วก็ฝากอันนี้ถ้า สิบห้า บาทจะได้กันสองก็ได้อยู่นี่หว่า สิบห้า บาทอ้าวหมดเลย เดี๋ยวพอเสร็จแล้วอ่ะวน first player ก่อนไอ้ first player เนี่ยกระโสคนถัดไปนะครับ คนนั้นเนี่ยก็จะทอยลูกเต๋านะ มาดูว่ามีเว้นอะไรบ้าง ถ้ามีดวงไม่ดีนี่คือซวยนะ อย่า อย่าเด้ออย่าหนึ่งครับ ถูกรางวัลทุกคนได้สองบาท โอ้โห เป็นไงล่ะการบริหารเงินแบบเป๊ะๆ สไตล์ Zemaki Gaming นะครับ <laughs> ไม่ต้องมีเงินสดเหลือทั้งสิ้นนะครับ ฝากให้หมดนะครับโอเค เสร็จแล้วครับ อ่า เราก็จะเติมความฝันใน phase นี้ทุกคนก็จะเลือกว่าจะช้อปปิ้งหรือทำงานนะ ถ้าทำงานทำงานไป ถ้าช้อปปิ้งก็เริ่มจาก first player นะผัดกันซื้อของ แต่รอบนี้ผมเลือกทำงานครับ ได้เงิน สิบ บาท บวกเงินพิเศษที่ผมเป็นผู้ช่วยศิลปินนะ ไม่ได้ได้แค่สิบ บาทแล้วนะครับ ผมได้ถึง สิบสี่ บาทเลยจากนี้ที่ผมลงทุนไว้แต่ต้นนะครับ ซื้อของมาเพื่อทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อ่า เราก็อ่าหยิบมา สิบห้า บาท ทอน หนึ่ง บาทไปนะครับ อ่า เรียบร้อยมีเงินติดตัวแล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น phase เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่ phase รับความเสี่ยงมาดูว่าในรอบนี้นะครับผม จะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ สี่ บาท โอเค เดือนนี้เรามีค่ากินค่าอยู่ สี่ บาทครับ แล้วก็อ่าถ้าไม่พอก็ขายของได้อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จ่ายเงินต้นจ่ายได้ไหมค่าคอมพิวเตอร์ที่ผ่อนไว้ สิบหก บาท จ่ายไม่พอนะครับ ไม่เป็นไรเราไปเอาดอกเบี้ยก่อนเราไม่รีบนะครับอ่ามันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารเงินเนาะแล้วก็เริ่มใหม่ครับได้เงิน ห้า บาทเนี่ยแล้วก็ได้ดอกเบี้ยนะก็เลือกมาพอได้ดอกเบี้ยเสร็จก็จัดสรรเงินเนี่ยก็โยกไปโยกมาตรงนี้ห้ามโยกออกเด็ดขาดนะครับอาจจะลืมเลื่อนรอบนี้ด้วยนะแล้วก็อาจจะซื้อของไหมอะไรยังไงแต้มมาจากไหนบ้างแต้มก็จะมาจากตรงนี้ครับการ์ด wishlist ที่เราทำสำเร็จก็คือส่งของไปเซตเนี้ยนะครับก็ได้สี่แต้มไปนะครับแล้วก็ตอนจบเกมนะครับผมอ่าก็จะมีแต้มจากตรงนี้ด้วยที่เราเหลือเงินถึงไหมที่จะมาทำเป็น long term plan ของเรานะแล้วก็มีแต้มจากการซื้อทองเนี่ยผมมีทองติดเนี่ยไม่ขายเลยเนี่ยผมได้ห้าแต้มแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดันฉุกเฉินต้องการเงินห้าบาทหยิบอันนี้มาลบห้าแต้มนะครับหรือถ้าเกิดว่าจ่ายเงินต้นไม่เสร็จนะครับเนี่ยตรงนี้ค้างไว้อยู่เนี่ยลบสิบหกแต้มเลยนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็แต้มใครเยอะสุดคนนั้นชนะนั่นเองนะครับนี่คือเกม Wishlist นะครับเดี๋ยวมาดูความคิดส่วนตัวหน่อยว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม Wishlist ครับก็เป็นเกมที่นำเสนอในสิ่งที่อยากจะสื่อได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ demand supply เล็กๆน้อยๆนะครับที่ของอันไหนเนี่ยมีคนซื้อเยอะมันก็จะแพงขึ้นเนาะเป็นแบบเป็นความต้องการของตลาดอะไรประมาณนั้นนะครับและก็รวมถึงการเล่นกับทองครับอ่าว่าทองมันขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วขึ้นอยู่ว่าเราจะขายจังหวะไหนอะไรยังไงนะครับและทองมีแต้มเพื่อสื่อให้เห็นว่าของชิ้นนี้เนี่ยครับเก็บยิ่งนานยิ่งดีนะครับอย่างก็เป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่ามูลค่าไม่ลดอ่ะไม่เหมือนสินทรัพย์อื่นๆที่เราซื้อเนาะเพื่อความสุขตัวเองเพราะมันไม่มีแต้มสื่อได้ดีนะครับเพราะว่าแต้มของเกมนี้คือความยั่งยืนด้านการเงินนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแต้มจากทองนะครับแต้มจาก objective ของเรานะครับที่เราทำได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนความสุขอะมันคือเป้าหมายของเงินนะถูกไหมที่เราต้องทำความสุขให้เรานะครับแล้วก็แต้มจากความต้องการระยะยาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบไปเรียนต่อต่างประเทศเนาะหรือเปิดกิจการส่วนตัวตอนเราโตขึ้นอะไรพวกนี้ครับจากการ์ด objective ตรงนี้ก็ สื่อมาได้ดีว่าเฮ้ยเป้าหมายของเงินเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งมันก็มาให้เห็นในเรื่องของแต้มนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของการเล่นกับระบบเงินฝากอะไรพวกนี้เนาะก็ทำให้เราต้องบริหารนะมีอะไรให้เราตัดสินใจแต่ละรอบว่าเฮ้ยรอบนี้เรายังไม่ซื้อแล้วกัน เราเน้นทำงานเพราะเอาเงินไปฝากให้เต็มเลยนะครับเพื่อให้ได้ maximum profit ที่ดีที่สุดนะหรือบางทีเรารู้สึกว่าไม่ไหวว่ะถ้าเรายิ่งรอเนี่ยคนอื่นซื้อไปเนี่ยมันทำให้ของชิ้นนั้นมันแพงขึ้นทำยังไงดีบางทีเราอาจจะแบบว่าเฮ้ย ผ่อนดีไหมอ่าผ่อนมาก่อนนะครับ เพราะของชิ้นนี้ที่เราใช้เนี่ยมันใช้เรื่องงานพิเศษของเราด้วย ตรงนี้ก็สื่อได้ดีครับ ไม่ใช่ของที่ซื้อมาเพื่อความสุขเท่านั้น แต่ของหลาย ๆ อย่าง ก็ยังมอบ experience ให้เราด้วย และไอ้ experience พวกนี้ครับ ก็ต่อยอดเรื่อง career เนาะ เรื่องแบบว่าไปทำงานพิเศษ ไปเป็นช่างภาพอะไรอย่างนี้นะเออไปจัดงานแฟร์ไปทำรายการพาเที่ยวแน่นอนเราก็ต้องมีประสบการณ์ในการท่องเที่ยวนะครับ มีกล้องมีคอมพิวเตอร์ไว้ตัดต่อเนาะสื่อสารได้ดีสุดๆไปเลยนะครับ ในทุกๆมิติเลยผม อันนี้ต้องบอกว่าครบครันมากเป็นเกมที่เหมาะที่สุดแล้วที่จะเอาไปจัดเวิร์กช็อปนะที่แบบคนเล่นก็สามารถเล่นง่ายเล่นได้ แล้วก็ทุกอย่างที่อยากจะสื่อเนี่ยมันไม่ต้องตีความใหม่คือแบบทุกอย่างมันตีความตรงตัวมันเลย มันไม่ใช่ abstract ไงมันเห็นตรงตรงตรง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ทำได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อันนี้ให้เต็มร้อยเลยนะครับคือมันเป็นเกมที่ผมแทบไม่ต้องอ่านคู่มือเลยครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะยุ่งยากหรือเปล่า เราต้องมาอ่านคู่มือ อ่า เพราะว่าทางนักพัฒนาเนี่ยเขาก็ส่งคู่มือมาให้ผมอ่านแต่แรกแต่ผมก็ยังไม่ค่อยได้อ่านหรอกแค่ดูมันผ่านไปนะครับ พอเราจะเริ่มเล่นกันนะเล่นสามคนล่าสุดนะ ก็ก็มาดูคู่มือดูไป เอ้ย โอ้โห แทบไม่มีอะไรเลยว่ะความจริงไม่ต้องดูคู่มือแค่ดูแค่นี้ก็ได้ เออ ตรงนี้คือบอกได้ดีมาก แล้วตรงไหนที่รู้สึกไม่ละเอียดแล้วค่อยเปิดหาในคู่มือทีแล้วคู่มือก็ทำดีครับ เพราะว่าในแต่ละจุดเนี่ยเขาก็แบ่ง section ไว้อย่างดี ค่ายพี่สาวเลยเนี่ยเก่งด้านนี้มากว่าค่ายนี้ก็เคยทำคู่มือให้ Guild Smash เนาะแล้วก็ทำแบบพวก ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เงี้ยทำให้ภาระของผู้เล่นมันน้อยลงนะไม่ต้องไปจำอะไรเยอะแม่งมาแบบสมองเบลอเบลอ blank blank ดูแค่ setup เล่นได้เลย แต่เกมนี้ครับเป็นเกมที่ replayability ต่ำที่สุดเลย เล่นอย่างมากก็ทีเดียวก็พอคือทีเดียวคือเราสามารถ discover ทุกอย่างในเกมได้หมดแล้วอะไม่รู้สึกว่ามีอะไรให้เรารู้สึกว่าอยากจะลองต่อ อยากจะลองนี้อะอย่างมากก็แค่เล่นกับระบบดอกเบี้ยเนาะซึ่งระบบดอกเบี้ย หรือพวกระบบการบริหารเงินเกมนี้ครับมันตายตัวมากมันไม่ใช่แบบว่ามีสายมีแบบว่าเฮ้ยเราซื้อคอมพิวเตอร์ทำให้มีความสามารถพิเศษด้านนี้ หรือเราทำงานถนัดด้านนี้ทำให้เราทำอันนี้ได้ดีขึ้นอ่าหรือตัวละครมีการมี progression ในตัวตัวเองที่ทำให้ progression ของเรามันแตกต่างจากคนอื่นอะไรเงี้ยอ่านั้นมันก็จะพูดในมุมมอง อันนี้ผมพูดในมุมมองเกมเมอร์นะ ซึ่งตรงเนี้ยพี่เขาไม่ได้ใส่มาอ่าเพราะฉะนั้นเกมนี้เลยอาจจะไม่ได้เหมาะกับเกมเมอร์ที่ต้องการ replayability สูงๆ แต่มันเหมาะกับการที่คุณซื้อเกมนี้ไปอะครับ แล้วไปใช้ในครัวเรือนไปเล่นกับลูกนะครับ ไปฝึกลูก แล้วก็ไปดูว่าเฮ้ยลูกของเราทำแต้มได้เยอะ มากน้อยขนาดไหน และเล่นครั้งต่อไปสามารถทำให้แต้มเยอะกว่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ยผมรู้สึกเกมนี้เหมาะกับอะไรอย่างนี้มากถึงมากที่สุดเลยตอนนี้เปิด pre อยู่นะครับ Wishlist นะครับผมหรือถ้าใครไม่รู้จะ pre ที่ไหน pre ทาง Zemaki Gaming ก็ได้นักพัฒนาเนี่ยเขาก็บอกว่าเออให้ pre ผ่านทางผมได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับเออถ้าอยากสนับสนุนผมเนาะนะครับกับ Wishlist นั่นเองเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ครับ Wishlist นะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับ ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้